สวัสดีครับผมชื่อยงยุทธคำเมืองเป็นเซลล์บุญถาวรไลท์ติ้งสาขารัชดา ซึ่งสาขารัชดาเป็นสำนักงานใหญ่ครับ มีตัวโชว์เยอะที่สุดพื้นที่กว้างที่สุดครับ มีทั้งไฟช่อคริสตัล ไฟช่อสไตล์หลุย โคมไฟสไตล์ loft โคมไฟโมเดิร์น ดาวไลท์ไฟตกแต่งอีกมากมาย แต่วันนี้ผมจะขอแนะนำไฟเพดานครับ ที่คนส่วนใหญ่จะเรียกว่าไฟซาลาเปา ของผมมาแนะนำ2ดีไซน์ด้วยกันครับ เป็นทรงเหลี่ยมเพชรกับทรงกลม มาดูฟังก์ชันการทำงานกันครับ ใช้การเปิดปิดด้วยรีโมทครับ และสามารถเปลี่ยนสีได้จากสีขาว daylight สีที่คนออฟฟิศชินตา เป็นสีกลางหรือที่เรียกว่า cool white เพื่ออ่านหนังสือและถนอมสายตา และเวลาพักผ่อนก็สามารถปรับเป็นแสงเหลืองหรือ warm white ได้ ยังมีฟังก์ชันเพิ่มเติมคือปรับหรี่แสงลดแสง เพิ่มแสงได้ อุปกรณ์ในกล่อง ก็จะมีรีโมทใช้ถ่าน 3A แต่ยังไม่มีถ่านแถมนะครับ มีอุปกรณ์ติดตั้งคือพุกพลาสติกกับน็อตให้ครบครับ มีคู่มือการติดตั้ง และคู่มือการใช้รีโมท เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ผมแปลมาให้ดู และมีฟังก์ชันพิเศษโหมดกลางคืน คือไฟสลัวสลัวสำหรับคนที่ไม่ชอบนอนในความมืด และยังมีโหมดการตั้งเวลา ปิด 30 นาทีอีกครับ ข้างในโคมไฟ จะมีแผงวงจร และตัว control มาครบครับ ดูลักษณะของแสงไฟกันนะครับ อันแรกจะเป็น night light โหมดกลางคืนให้แสงสลัวสลัว ต่อไปเป็นแสง daylight แสงขาวเหมาะกับการทำงาน แสง cool white แสงถนอมสายตาแสงกลาง และแสง warm white ทำให้รู้สึกผ่อนคลายเหมาะกับการพักผ่อน ที่คุณฟังมาทั้งหมดนี้ ราคาเพียง 479 บาท เท่านั้น ทั้งสองดีไซน์ราคาเดียวกัน ย้ำอีกทีครับ 479 บาท 479 บาทเท่านั้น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  สุดท้ายนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากกันด้วยครับ เมื่อซื้อสินค้าโคมไฟที่บุญถาวร ครบ 30,000 บาทลดท้ายบิลทันที 900 บาท เมื่อซื้อครบ 50,000 บาทลดท้ายบิลทันที 2,000 บาท ติดต่อสั่งสินค้าหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0832571957 ยงยุทธคำเมือง ยินดีบริการครับ